สวัสดีครับทุกท่านครับมาดูเขาซ้อมพายเรือนะครับ อยู่ที่ท่าน้ำวัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับโน่นเห็นอยู่ไกลๆนู่นแหละครับ น่าจะกำลังซ้อมกันนะครับ เป็นการซ้อมเรือของทีม น่าจะเป็นของอำเภอบึงบูรพ์นี่แหละครับน่าจะเป็นอะไรนะครับอีแหลว อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะกำลังซ้อมกันอยู่ อีแหลวลอดฟ้าหรืออีแหลวอะไรสักอย่างนะครับ เป็นทีมเรือของอำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซ้อมอยู่ในลำน้ำห้วยทับทันนะครับ นี่คือบริเวณของลำน้ำห้วยทับทันอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นบริเวณของหน้าวัดศรีบึงบูรพ์นะครับ นี่ครับก็คือลำน้ำห้วยทับทันนะครับ วันนี้ น้ำก็กำลังพอดีเลยนะครับขึ้นสูงกำลังพอดีเลย สำหรับน้ำที่ บริเวณของท่าน้ำวัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นการซ้อมพายเรือนะครับน่าจะซ้อมเตรียมแข่ง
10 คู่ เห็น เห็น